ไทยจีเนาะงัวไทยบ้านเฮาพี่น้องสีงามงามพี่น้องเขาเอิ้นว่าสีมุมๆแหละพี่น้องงามๆแม่ลูกลูกชายเพิ่นพี่น้องเปิดจังไดคม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อกระตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันนี้คึกคักคนมาซื้อหลายหลายคือเก่าพี่น้องราคางัวขยับพี่น้องดีใจนะเกษตรกรชาวงัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะชาววัวเราดีใจได้แล้วพี่น้องราคาขยับอีหลีพี่น้องอันนี้บ่แม่นเว้าอันนี้เด้อพี่น้องขยับจริงๆเนาะพี่น้องเนาะงัวโดยเฉพาะงัวสายเลี้ยงงัวแม่ลูกนี่ราคาดีครับพี่น้องเนาะกะ ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวก็ฟ้าวเด้อพี่น้องเนาะสายงัวเฮาฟ้าวมาซื้อไว้พี่น้องก่อนมันสิแล่นไปกว่านี้ราคาเดี๋ยวก็ อาจสิซื้อบ่ทันราคาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาซื้องัวเลี้ยงให้ซื้อถูกไว้ถ้าเฮาขายงัวให้ขายแพงไว้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะตามตำราผู้ใดอยู่ทางใดก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องบ้านสว่างงัวงามเฮาอ่าผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ลืมไมค์ซะเด้พี่น้องเสียงอาจจะเบาไปแน่อ่าเปิดเสียงดังๆเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ต้องขอโทษขออภัยระบบเสียงมื้อนี้ลืมไมค์จากทางบ้านมาฮอดสนามแล้วจึงคิดพ้อเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอ่ะก็พยายามสิเว้าแฮงเอาเนาะพี่น้องเนาะเว้าแฮงเอาก็เสียงอาจจะบ่ชัดแล้วพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะอ่ะไปเบิ่งเนาะพี่น้องพาเลาะพาชมงัว อ่ามื้อนี้ หลายครับพี่น้องเอาทุกสายแล้วเนาะพี่น้องสายเนื้อสายขุนสายพอขอกพอขายพอพันธุ์เอาเบิดพี่น้องเนาะ อ่ะ อุ้ยงัวผู บักผูเฮาจักบาทครับนี่
เศร้ากลัวครับ
เศร้าเท่าไหร่ฮึ
เศร้าสองห้าร้อย
เศร้าสองหาร้อยบักผูสายเนื้อสายขุนสายพัฒนาพี่น้องต้นโตดีดีเนาะเศร้าสองหาร้อยเพิ่นเปิดไว้ ต้นโตดีครับพี่น้องเบิ่งที่ละมาเบิ่งต้นโตเพิ่นตะนอกงามต้นโตดีเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องท้ายเต็มละเศร้าสองห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พุ่นน่ะท้ายเต็มครับพี่น้องพุ่นน่ะโอ้สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกต้นโตดีดีพี่น้อง เศร้าสองห้าร้อย
อายบาตะวัน
สุดยอดเลยเพิ่นเอามาเปิดราคาสำหรับเอาไปเขาคอกเขาขายเขา อ่าขุนเอาไปเขาคอกขุนพี่น้องเศร้าสองห้าร้อย เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายเปเล่เปเลยพี่น้อง ใหญ่คักแข้งขาดีเบิดพี่น้องโพนดีอ่างดีเศร้าสองห้าร้อยอู้พี่น้องราคางัวเพิ่นมาจากไสครับ
จังร้อยเอ็ดครับ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่ครับ
เบอร์โทร
ครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่สองสอง
สี่สองสอง
สามสี่เจ็ดหนึ่ง
สามสี่เจ็ดหนึ่งพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดเศร้าสองเปิดเปิดไว้ต่อรองเอาเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆหมานครับผม ผู้น้อยสองตัวนี่จักบาทเนาะ
ตัวน้อยสองตัวจะได้หมื่นแปด
ตัวละเท่าไหร่ก่อน ตัวละเท่าไหร่ก่อน
สองตัวจะได้หมื่นแปดพนะ
โอ้สองตัวหมื่นแปด สองตัวได้อยากได้หมื่นแปดเพิ่นว่าพี่น้องสองตัวได้นี่น้อง อ่ะสองตัวสิบแปดตัวละเก้าตัวละบ่พอหมื่นราคางัวพี่น้องเอาไปขุนต่อยอด สองตัวสิบแปดเพิ่นอยากได้ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่ล่ะพี่น้องเนาะ มาซื้องัวบ่ครับ มันแล้วบ่ บ่มาเลาะเนาะ มาเลาะมาเลาะมาเลาะชมมาเลาะตลาดเนาะ โอ้ เพิ่นเพิ่นหมานกันแล้วซะบ่
บอกแหลกขึ้นครับ
โอ้แลกเงินนึกว่าเพิ่นได้ขายแล้วสิบแปดสองตัวเพิ่นว่าเอาไปขุนต่อยอด อ่ะ
ต่อได้ครับผม
ต่อรองได้
ครับ
สายพัฒนาทั้งสองสายขุนทั้งสองพี่น้องสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาแต่ว่าเอาเป็นครูซะเนาะมันมานำกันเพิ่นว่าอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองหกสี่
สองหกสี่
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดสองผู้น้อยสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเอาไปต่อยอดพี่น้องผู้ใดสนใจกับฝากโทรมาต่อรองขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่น้องพี่น้องเนาะ นี่คือตลาดหนองแก่พี่น้องตลาดที่คึกคักที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอีสานเฮาแถบอีสานเฮาตลาดหนองแก่ถือว่าตลาดดีพี่น้องตลาดใหญ่ คนมาซื้อหลายหลายพี่น้องคนซื้องัวหลายพี่น้องมื้อนี้ราคางัวเป็นจังได โอ้นี่แม่ลูก แม่ลูกเพิ่นเปิดจังไดเนาะนี่เนาะแม่ลูกลูกผู้ อ่ะแม่สาวก็มีพี่น้องอ่ะ เพิ่นกำลังต่อรอง
รอดหกพันเลยวะ
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะว่าหลายพี่น้องเนาะ คุณคือคักอีหลีพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายห้อยเดชาก็กำลังมาต่อรอง <laughs> เบิ่งการต่อรองไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ราคางัวขึ้นเลยพี่น้องเนาะขึ้นแลนถือว่าโอเคราคางัวเนาะพี่น้องเนาะ ซาโลเลเฮาสิจักบาทเนาะซาโลเลขาวตัวนี้ แม่สาวน้อยเฮาจักบาทครับนี่
สาวน้อยหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าเนาะแม่สาวน้อยสิบห้าซาโลเลล่ะครับ
สาวเล่หกพันห้าครับ
สิบหกห้าร้อยคือกันพี่น้องสิบห้ากับหก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบักซาโลเลพี่น้องสายเหนือสายขุนตัวนี้สายเพาะแม่พันธุ์เอาไปพัฒนาต่อสายบามันพี่น้องสิบห้าซื้อๆเนาะตัวนี้เนาะตัวนั้นจังสิบหกห้าร้อยเนาะสายขุนสายต่อยอดพี่น้องเพิ่นมาจากไสครับ
ยโสครับ
อ้าวบ้านใดฮึ
อำเภอไชมูลครับ
โอ้ไส้มูลเนาะไส้มูลยโสธรพี่น้องเพิ่นได้มาเอ้า โอ้เพิ่นได้ขายแล้ว <laughs> เพิ่นได้ขายไปโอ้ซื้อกันโอ้เพิ่นได้ไปแล้วเด้พี่น้อง
มาเฮงให้เลย
โอ้เฮงให้เลยว่าท่านทั้งสองตัวได้ขายทั้งสองตัวโอเคอ้าวมันหมานเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผมเพิ่นได้กันไปแล้วพี่น้องเนาะ
ชมชื่นชมเบิ่งตลอด
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ห้อยประเสริฐเพิ่นได้มาขายล่ะได้ขายดีๆเนาะ
ขายแล้ว
โอ้เท่าใดขายไปเท่าใดนี่
ไหน
นี่
ตอนว่าขาย สิบสาม
โอ้ขายแหละเพิ่นได้ขายซาโลเล่ยังบ่
หมื่นสามพัน
ของพ่อประเสริฐยังบ่
เออของพ่อประเสริฐ
โอ้นี่มาเบิ่งห้อยประเสริฐ
เอาไปน้ำขายไหม
อันมาเบิ่งซาโลเล่สิบเท่าใดก่อนนี่อ๋ออ่ะเปิดเท่าใดเว้าผิดเปิดเท่าใด
เปิดไว้เช้าหาครับ
เศร้าหาเด้พี่น้องซาโลเล่ต่อรองได้บ่ทันทองเด้เนาะ
ครับ
บ่ทันทองแต่ว่าแม่พันธุ์บักใหญ่ล่ะพี่น้องพูดล่ะซาโลเล่สีออกนวลๆสีกาบไหลพี่น้องยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้บ่แม่นลูกเพิ่นตัว <laughs> แต่ว่าซาโลเล่แม่พันธุ์พี่น้องแม่พันธุ์แล้วแยกลูกมาพร้อมผสมแล้วพี่น้องเอาไปใส่พอพันธุ์เล่ลูกออกมาสายเนื้อแล้วเพิ่นว่ายี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้อ่ะอีหยังก็ห้างประเสริฐจากยโสธรเฮาเนาะ
ครับห่างไปเสิร์ฟเบอร์เท่าเก่าเหรอ
พ่อประเสริฐ เบอร์โทรเก่าเอ้าจื้อบ่ได้เด้ขออนุญาตเบอร์โทร
แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดเท่าไหร่ก่อน
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
เก้าแปดเก้าเก้า
เก้าแปดเก้าเก้าเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่เดียวซาโลเล่อ่ะมันหมานเด้อครับผมขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมเบิ่งบรรยากาศการต่อรองงัวงัวเห็นงัวดำๆตัวหนึ่ง <laughs> อ่ะงัวแม่ดำๆนั่นสนใจแม่ดำๆพี่น้องแม่สาวดำๆเพิ่นสิเปิดไว้เท่าใดตัวนี้คือล่ะสีสีดำ
ไอ้เจ้าบาทพวกนี้
<laughs> เพิ่นได้ขายแล้วบ่เพิ่นขายแล้วบ่
ขายขายแล้ว
โอ้บ่ฮู้ราคาเนาะโอ้ยผู้ใดเห็นก็สะดุดตาเด้งัวตัวนี้มันใหญ่มันงามแต่ว่าเพิ่นขายกันไปแล้วพี่น้องนี่แต่ว่าบ่ฮู้ราคาจักเพิ่นขายไปเท่าใดมันใหญ่มันงามตัวนี้พูดอะสีสันก็ดีอ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวคึกคักอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ราคางัวคึกคักแฮง
ไปซื้อหัวตัวนี้กันสิ
มาครับพี่น้องพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ
ครับมันแล้วบ่ <laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วเนาะผมว่าตามมาครับผม
ได้เรียบร้อย
<laughs> อ่ะอย่างต่อพี่น้องอุ้ยคือคักอันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองอ่าบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรพี่น้องอ่ะแม่บักใหญ่นี่สายเนื้อเลยพี่น้องเนาะแยกลูกมามาขออนุญาตเพิ่นเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องใหญ่เด้พี่น้องใหญ่แห้งงัวตัวนี้พี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องผ่านย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์บักใหญ่พี่น้องพูดน่ะบักใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะใหญ่อีหลีพี่น้องพูดน่ะอนาคตพ่อพันธุ์อุ้ยสูงขออนุญาตครับผมจักบาทครับตัวนี้
สองเจ็ด
อู้ยตัวบักใหญ่นี่สองเจ็ดพี่น้องป๊าดใหญ่ครับเด้อพี่น้องท้ายสูงร้อยห้าสิบได้พี่น้องบักใหญ่เลยแม่นหยังล่ะ <laughs> งัวเป็นหยังงัวพังเพิ่นสองหมื่นเจ็ดพันตัวบักใหญ่พี่น้องแต่ว่าโค้งจังน้อยสายพัฒนาแล้วเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุณได้สองหมื่นเจ็ดพันใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเท่าละเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะอู้ยใหญ่พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันใหญ่งามพูดอ่ะแดงจึงคืนพี่น้องราคากับพอฟังราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องเอาไปเขาอ่าได้ทุกสายพี่น้องเอาไปคุ้นก็ได้เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงได้เบิดเลยต้นนี้พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันราคาพอฟังพี่น้องเนาะ เพิ่นมาจากไสคือครับ
มาจากเมืองสวง
เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาเนาะอ่ะโอ้โอ้ตาย <laughs> อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผม
เบอร์โทรจำบ่ได้
โอ้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้พี่น้องเบิ่งราคาไว้ก่อนเนาะพี่น้องสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องทางที่ โอ้เอาโอเคราคาเพิ่นพอฟังพี่น้อง มาขออนุญาตครับผม แม่ลูกลูกผู้เนาะ ลูกผู้โตงามงามแม่ออกซาโลเล่จักน้อยพี่น้องแต่ว่าลูกมา สายผสมแล้วพี่น้องผสมมาแล้วอุ้ยเบิ่งถ่ายเด้อลูกเพิ่นพี่น้องสมาใจลูกดีเถอะพี่น้องปื้ยใจลูกดีดีงามขนาดพี่น้องแดงจึงครึ่ง เนื้อดีข้างนอกลูกชายเพิ่นเนาะปาดเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง สุดยอดเลยลูกพอพัฒนาสายพัฒนาแน่นอนพี่น้องเพิ่นเปิดจังไดคมนี่ สองเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นเก้าพันแม่ลูกลูกชายงามพี่น้องแข้งขาลูกชายเพิ่นได้เบิดเลยพี่น้องเบิ่งเตี้ยล่ะ ลูกพอดังแน่นอนเบิ่งเตี้ยล่ะพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่น อุ้ยแข้งขาสีแดงจึงคือเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องจ่ายลูกดีดีพี่น้องเบิ่งเตี้ยล่ะ พุ่นน่ะลูกชายเพิ่นงามสองเก้าเพิ่นเปิดไว้สองตัวแม่ลูก อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่แม่นี่ออกมาสโลเล่จักน้อยสีออกขาวๆนวลๆแหละพี่น้องแต่ว่าลูกชายงาม สองเก้าเพิ่นเปิดไว้เนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ สามเก้าห้าห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่นี่จ่ายลูกดีเบิ่งผลงานลูกไส้เบิ่นพี่น้องงามงามพุ่นน่ะโอเคแล้วขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะ <laughs> อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวบ้านเฮาเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องงัวไทยกี้เรา ไทยกี้มาเบิ่งงัวไทยกี้พี่น้องงามๆขออนุญาตครับสะดวกบ่น้องครับผมไทยกี้เนาะงัวไทยบ้านเฮาพี่น้องสีงามๆพี่น้องเขาเอิ้นว่าสีมุมๆแหละพี่น้องงามๆแม่ลูกลูกชายเพิ่นพี่น้องเปิดจังไดคมนี่ สิบสี่ สองโตบ่สองโตสิบสี่พี่น้องงัวไทยกี้ลูกชายเด้พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่น โอ้พี่น้องสองโตสิบสี่พี่น้องเฉลี่ยกับตัวละเจ็ดท่อนเด้พี่น้องแม่ ลูกลูกผู้แม่เพิ่นนี่บ่แน่เด้อาจจะท้องแล้วเพราะว่างัวไทยกี้นี่ท้องเร็วพี่น้องท้องเร็วเร็วสิบสี่เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะอ่าเบิ่งพี่น้องสีออกมุมๆอ่าสีออกมุมๆเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องแม่เพิ่น สิบสี่เพิ่นมาจากไสครับ ร้อยเอ็ดเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดสี่ ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดไทยกี้พี่น้องนะเบิ่งเต็มๆตัวพี่น้อง ระบบเสียงอาจจะบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยการถ่ายทำก็เลย อาจจะบ่เท่าใดไปนำเพราะว่าต้องเอาปากเข้ามาใกล้ๆโทรศัพท์เนาะพี่น้องเพื่ออยากให้พ่อพี่น้องได้ฟังเสียงชัดๆสิบสี่พี่น้องต่อรองเอาเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แล้วเนาะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ ขออนุญาตลูก แม่สาวเด้เนาะ แม่สาวสายเท่าพี่น้องสีออกสนิมจักน้อยต้นโตดีดีพี่น้องเนื้อหนังดีครับน้ำไตกระชับดีดีแข้งขาดีเบิดสูงร้อยสี่สิบห้าเกือบร้อยห้าสิบ สี่สิบห้าบวกเลยต้นโตมาปวดพี่น้องนี่สายเท่าต้นโตจังสี่พี่น้องเนื้อหนังจับกันเนี่ยประมาณนี้พี่น้องพูดอะ แม่สาวท่านผสมหรอบ่ลูก พร้อมผสมเนาะสาวใหญ่พี่น้องพร้อมผสมเบิ่งตนโตอุ้ยหลังเปเลดเปดเปิดจังไดลูก
สองหมื่นเจ็ด
สองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่สาวใหญ่เด้พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันเบิ่งพี่น้อง อุ้ยตนโต แม่สาวใหญ่เพิ่นสองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อุ้ยได้มาตัวเดียวบ่ลูก
ขายหมดแล้วครับ
โอ้เพิ่นขายไปแล้วอุ้ยใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้ สายเทาพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องอ่าเบิ่งถ่ายเพิ่นถ่ายรอบโตเพราะวันงามพี่น้องยาวอาลาดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายเท่าใดสบายเลยพี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอู้ยใหญ่ฮะอ้าวห้อยเดชามาแล้วบ่ครับสวัสดีครับ <laughs> มาแล้วบ่ล่ะ ว่าบ่อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรลูกตัวนี้
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจเอาแม่พันธุ์สายเท่าไปเขาข้อเขาค่ายเอาไป อ่าต่อยอดงามๆนี่พี่น้องสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผมโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอันนี้สายบีบว่าของผู้ใดนอนพี่น้อง แม่พันธุ์สายบีบเพิ่น ผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะอยากทายทำอยู่แต่ว่าเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มั่นใจว่าของผู้ใดเนาะพี่น้องตัวนี้งามอยู่เด้อ่ะสายบีบมาสเตอร์เด้พี่น้องตัวนี้พูดน่ะงามอยู่อ่ะ ย่างมาทางพี่น้องพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอุ้ยพอพันธุ์บักใหญ่ของผู้ใดเนาะนี่พี่น้อง พอพันธุ์ยักษ์พอพันธุ์ใหญ่อ่ะมีอยู่พี่น้องแต่ว่าสายหูท่านณรงค์ พยายามหาสายหูให้เพิ่น บ่ทันเห็นพี่น้องอ่ะตะเกาสายหูสิอยู่ทางนี้บ่มีพี่น้อง บ่เห็นเนาะอ่ะมันนี้บ่เห็น ปะครับปะปะมาแล้วบ่ โอ้อนาคตพ่อพันธุ์ทางพี่พี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ผู้ใดเนาะทางพี่ ถ่ายทำเนาะพี่น้องเพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่เพิ่นจะผูกไว้อ่ะ เจ้าของเพิ่นจะผูกไว้ ผู้น้อยเฮาจักบาทนี่ครับ
หมื่นหกพันห้า
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยผู้น้อยพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสายขุนสายต่อยอดพี่น้องสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ต้นโตดีดีเนาะต้นโตดีครับพี่น้องอ่ะนี่ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอกขุนต่อยอดได้เลยสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้อ้าวบักผู้น้อยตัวนี้ถ่ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ประมาณนี้เบิ่งเอาพี่น้องต้นโตสิบหกห้าร้อยเพิ่นมาจากไสครับ
มาจากกันนี่แหละครับบ้านหนองบอน
โอ้ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะน้องบอนร้อยเอ็ดเท่าใกล้ๆ อ่าเมืองร้อยเอ็ดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งหนึ่งห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้บักผู้น้อยเอาไปเขาคอขุนสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองเพิ่นอยู่ได้พี่น้องต้นโตดีดีเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องมาทางพี่พี่น้องโอ้ตัวนี้ก็งามแม่ลูกกันบ่นี่เนาะ ขออนุญาตครับผมแม่ลูกเด้เนาะนี่เนาะแม่ลูกลูกชายงามพี่น้องแม่เพิ่นท้องแล้วบ่ฮึ
แม่บอครับนี่ขึ้นอยู่นี่
โอ้แม่กำลังขึ้นกำลังโค้มลูกอยู่โอ้โค้มแซวซะโอ้ลูกเพิ่นใจลูกดีดีเบิ่งเหลี่ยมโตลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามพี่น้องสีสันตนโตลูกชายเพิ่นเหลี่ยมโตใจลูกดีเนาะ โอ้การใจลูกของลูกของแม่นั่นพี่น้องแม่เพิ่นยาวอาลาดแม่โครงสร้างดีดีพี่น้องสูงร้อยห้าสิบห้าบวกแม่เพิ่นแต่ว่าลูกชายงามพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นเปิดแยกหรือเปิดโคม โคมเท่าใดฮะ สามสิบเก้าโอ้ยพี่น้องราคางัวสามสิบเก้าแม่ลูกลูกใหญ่ ลูกแม่ก็ใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ
ผสมมือนี่
แม่ก็สิผสมมื้อนี้ล่ะคันผสมมื้อนี้ติดโลดเพิ่นว่ามันขึ้นแล้วเพิ่นว่ามันเป็นสัตว์แล้วพูดอ่ะสามสิบเก้าสองตัว โอ้พี่น้องถ้าแยกถ้าลูกเท่าไหร่
ลูกลูกสิบหกครับ
สิบหกถ้าลูกสิบหกอุ้ยลูกก็บ่ธรรมดานี่พี่น้องสิบหกเพิ่นเปิดไว้ถ้าลูกมันอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งเก้าเก้า
สามหนึ่งเก้า
หนึ่งหกแปดครับ
หนึ่งหกแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เพิ่นมาจากไส
โพนทอง
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องสามสิบเก้านี่พี่น้องสองตัวตัวบักใหญ่นี่พี่น้อง สุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะออกมาอีกโซนหนึ่ง ทางนี้โซนนี่ซาโลเล่หลายหลายพี่น้องซาโลเล่หลายแต่ว่าเพิ่นเอามาขายหลายพี่น้องขายจำนวนหลายอ่ะนี่เพิ่นมาผูกไว้หลายหลายซาโลเล่ มีแต่สายโซเล่ทางพี่พี่น้องเนาะไปทางสายเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาแล้วบ่ มาแล้วบ่ <laughs> ครับมาแล้วบ่ล่ะ <laughs> โอ้ได้ขายอยู่เพิ่นว่า ย่างมาทางพี่พี่น้อง เสียงเนาะพี่น้องเนาะเสียงอาจจะ ขาดขาดเนาะพี่น้องเนาะเสียงอาจจะบ่ชัดเจนก็พยายามเว้าใส่ใส่ไกลๆโทรศัพท์อยู่เด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันชัดเจนจำส่ำใดคอมเมนต์กันมาหลายๆเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะคอมเมนต์กันมาบอกเนี่ย พ่ออเนกทางพี่พ่ออเนกเป็นจังไดเนาะพ่ออเนกได้จังไดมาเนาะมาหาพ่ออเนกเบิ่งพี่น้อง โอ้งัวงามเพิ่นพี่น้องตัวนี้โอ้งัวแม่สาวน้อย ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมแม่สาวเปิดจังไดครับ
สองหมื่นสามครับ
สองสามแม่นี่พี่น้องสองหมื่นสามพันแม่สาวสายพัฒนาดิพี่น้องตนโตยาวๆน้ำไตกระชับดีๆแข้งขาดีเบิดพี่น้องแม่สาวท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกประมาณโดยประมาณ แม่สาว ถือว่าใกล้สิผสมแล้วเนาะ
แม่น
ใกล้สิผสมแล้วพี่น้องพร้อมจะผสมแล้วสิบยี่สิบสามเนาะ
ครับ
ยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสามพันเป็นตาเลี้ยงเด้พี่น้องเป็นตาเอาไปต่อยอดเอาไป
มันดี
เข้าคอก
อืม
เนาะน้ำไตดีครับราคาต้นโตดีนะพี่น้อง เพิ่นมาจากไสครับ
มาจากปทุมรัฐครับ
ปทุมรัฐร้อยเอ็ดเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
เจ็ด เจ็ดเออสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์
สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดแม่สาวพร้อมผสมต้นโตดีดีพี่น้องยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้เป็นตาซื้อครับพี่น้องตัวนี้เป็นตาเลี้ยงอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม มาขออนุญาตแม่สาว ขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับผม โอ้ยท้องแล้วเนาะเปิดจังไดฮึ
เปิดสองหมื่นสองครับ
สองสองท้องแล้วนี่พี่น้องนี่แม่สาวท้องแรก ท้องแรกอยู่เนาะท้องแรกพี่น้องท้องหกเดือนเลยพี่น้องสองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สองสองสองหมื่นสองตนโตดีดีพี่น้องท้องแล้วเด้พี่น้องหกเดือนแล้วเด้ท้องอ่างลางเลยพี่น้องเบิ่งที่ละหน้าตาตนโตเพิ่นแม่บ้านๆแต่ว่าท้องแล้วพี่น้องสองสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ถ่ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าบวกโดยประมาณพี่น้องเนาะได้มาตัวเดียวบ่ครับ โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์เก้าสามสาม เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่หกหนึ่งครับ
สี่หกหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจแม่สาวทองแรกเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปเอากำไรง่ายๆนี่พี่น้องยี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้เป็นตาเลี้ยงเป็นตาตอร่องเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆหมันครับผม
ครับ
โอ้เนาะต้นโตที่ดีทองแล้วพี่น้อง
มีใต้ซ้ำนะครับแม่ลูกครับแม่ลูก
เอ้ามามานี่บ่แม่ลูกลูกชายเนาะ
ครับลูก
ลูกชายแดงจึงคือพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่นก่อนพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นแม่อ่าสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกโดยประมาณนั่นได้ลูกชายเพิ่นประมาณลูกสองเนาะลูกชายเพิ่นเนาะ
ครับ
ลูกชายประมาณลูกสองพี่น้องเพิ่นเปิดจังได
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพันสองตัวสองหมื่นสามได้เบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องนะลูกชายเพิ่นแดงเด้สีดีอ่าลูกชายเพิ่น
แม่ท่านเสื่องครับท่านหีขึ้นท่านเสื่อง
โอ้แม่เพิ่น
ครับท่านผสม
พึ่ง พึ่งผสมโอ้เริ่มบ่ทันผสม
ครับท่าน
กำลังเนาะกำลังแม่เพิ่นกำลังจะเป็นสัตว์พี่น้องกำลังสิเป็นสัตว์พี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ผสมนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ขึ้นเทียนึงแล้วครับ
สองยังก็ล่ะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยสองตัวเด้พี่น้อง
ครับ
สองตัวสองหมื่นสามพันห้าร้อยนั่นลูกชายเพิ่นงามพี่น้องลูกชายแดงคักแดงจัดจ้านเลยลูกชายเพิ่นพี่น้องนี่
เกี่ยวกินนมพร้อม
มาหาแม่แล้ว เออแม่เพิ่นโค้งจักหน่อยเพราะว่าลูกชายเพิ่นเขียวกินนมพี่น้องแต่ว่าแม่กำลังเป็นสัตว์แล้วเอาไปผสมใส่พอดังๆต่อไปลูกแม่ลูกผู้แล้วลูกแม่เพิ่นว่าสองสามห้าร้อยเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
แปดห้าสี่ศูนย์ครับ
แปดห้าสี่ศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากไส
ครับ ครับ จากพ้นท้องครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ร้อยเอ็ดครับ
โอเคเอามันมานครับผม
ครับขอบคุณ
อ่าย่างต่อพี่น้องไปหาพ่ออเนกมึงหันบันหอดพ่ออเนก <laughs> พ่ออเนกคนใดมาหลายเลยพี่น้องตาเก่าสวัสดีครับพ่ออเนกได้มาหลายบ่ครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ อันนี้เหรอครับ
ได้จักตัว โอ้สายงัวเลี้ยงสายแม่สาวหน่อยเฮา
ตัวละหมื่นสองครับ
ตัวละสิบสองเนาะสองตัวนี้เนาะ
ผม
นี่สิบสองนั่นก็สิบสองพี่น้อง
ครับครับ
ตัวใหญ่ขึ้นมาล่ะ ตัวใหญ่แม่นบ่
แม่นบ่บ่แม่นครับ
โอ้ตัวนั้นบ่แม่นเนาะอันน้อยเท่าใดนี่ ครับเอาพอลี่พอลี่เดี๋ยวจังไปหาพอลี่เด้อหาพ่ออเนกก่อนตัวนี้เท่าใด
อันนี้สามตัวนี่ตัวละสิบสามห้าร้อยครับ
โอ้หนึ่งสองสามตัวละสิบสามห้าร้อยพี่น้องเนี่ย
ครับว่าเป็นสิบหกสิบเจ็ดแล้วครับ
เออสิบสามห้าร้อย
ขายขายขาย เอฟ ซีถึง
ขายขาย เอฟ ซี ขายเอาไปเลี้ยงเอาไปสั่งอ่าคอกสั่งฟาร์มได้เด้พี่น้องนี่
ครับครับผม ครับสองหมื่นเจ็ดคู่หนึ่ง
สิบสามห้าร้อย โอ้ถ้าคู่หนึ่งนี่
เอาแดงกับแดงก็ได้เอาแดงกับ
สองเจ็ดก็ได้เนาะ
แมนแมนแมนครับ
แล้วแต่เลือกเอาคู่ละยี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าโอ
หมื่นกว่าบาทครับผม หมื่นหมื่น้บ่หลาย
หมื่นสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเออ
เดี๋ยวละครับมีเท่านี้ละบ้ามันเนี่ย
เนาะหมื่นนี้เนาะ
โอ้ครับครับมันครับตัวนั้นอันอันแปดพันห้า
โอ้ตอนนั้นบ่พอหมื่น
บ่พอหมื่นครับ
แปดพันห้าร้อยตัวนั้นนี่นี่ตัวนี้พี่น้องแปดพันห้าร้อยตัวนี้พี่น้องแปดพันกับห้าร้อยของพออเนกได้มาเมื่อนี้ได้มาตอนนี้สิบสองห้าร้อยสองตัวโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อนี่
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดพี่น้อง
ครับผมเพราะอันนี้โทรมาเลยครับ
พ่ออเนกรักภักดีฟาร์มเพิ่นได้
ครับเราอยู่
งัวแม่สาวมาเข้าคอกเข้าฟาร์ม
มัก ครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อเอา
คันมักเลือดร้อยไปอยู่ฟาร์มด้วยครับ
คันมักเลือดลอยไปลวดอ่ารักภักดีฟาร์มเพิ่น
ครับผม
งามๆทั้งนั้นเลยเลือกเอาโทรมาเบอร์นี้ซะก่อนก็ได้เนาะโทรมาเบอร์นี้ซะก่อนค่อยไปก็ได้พี่น้องบ่ผิดหวังเอ้ามันหมานพ่อนี่ขอบคุณหลายๆครับผม
งามๆครับไปเลือก ครับผม ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ไปหาพอลี่พอลี่เพิ่นหมานแล้วบ่พอลี่เพิ่นได้มาจักตัวพอลี่ได้มาจักตัว พอลี่กำลังหมานอยู่ <laughs> อืมของพอลี่บ่นี่
ครับขายแล้วผ้าตัวนี้ขายแล้วครับ
โอ้ โอ้ขายไปเท่าไหร่ตัวนี้
ขายหมื่นห้าร้อยครับนี่เงินครับ
โอ้หมื่นกับห้าร้อยได้ละหมาละย่างจักตัวบ่นี่
นั่งตัวเดียวครับนี่
โอ้ย่างตัวเดียวเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไปสองพันครับ
หนึ่งหมื่นสองพันแม่สาวเบิ่งพี่น้อง
ครับ นี่สาวน้อยครับงามงาม
แม่สาวหน่อยต้นโตดีเป็นตาเลี้ยงราคาเป็นตาเลี้ยงข้างนอก
ห้องหมื่นสองต่อรองอีกเลยครับ
ราคาเป็น ต่อรองได้อีกห้องสิบสองต่อรองได้อีกเพิ่นว่าพี่น้องแม่สาวหน่อยเป็นตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มเหลือตัวเดียวพอลี่
ตัวเดียวครับ
ตาเก่าเพิ่นอยู่ผุ่นผมก็เลยมาหอดอันพ่ออันนี้ก่อนเอาพอลี่บาทนี่สิบสองฮะสิบสองซื่อๆซื่อๆต่อได้อีกเพิ่นว่าเอา
ครับที่สองคือครับต่อได้อีก
เอฟ ซี ของบ้านสมหวังงัวงามโทรมาต่อรองรถพิเศษเนาะพอลี่เนาะโอเค
ครับ ครับครับรถได้ครับ
อ้าวขออนุญาตพอลี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่พ่อลีกำมลาไสยกาฬสินธุ์เหลือตัวเดียวเสียดายพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเสียงอาจจะบ่ชัดเด้อพี่น้องเนาะเสียงอาจจะบ่ชัดเจนคอมเมนต์กันมาในเด้อพี่น้องพยายามเอาเข้าใกล้ไมค์อยู่เสียงแต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าสิไปได้ซ้ำใดเสียงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบรรยากาศเสียงคึกคักอยู่ดอกเสียงอันทั้งนอกแต่ว่าเสียงบ้านสว่างงัวงามเสียงผมบ่ฮู้ว่าสิชัดบ่มื้อนี้เป็นจังไดก็ทักทายกันมาเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตครับได้มาจากโตครับผม
ได้มาสองค่ะ ขายไปละตัวหนึง
นี่บ่ครับเหลือ
ยัง
ตัวนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
เอ้ห้างไว้สิบสี่ห้าร้อยเลยค่ะ
สิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สิบสี่ห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่สาวหน่อยพี่น้องอ่ะเบิ่งเอาพี่น้องถ่ายสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยราคางัวพี่น้องฟ้าวซื้อได้ผู้ใดอย่าเลี้ยงงัวพี่น้องเพราะราคาเริ่มแล่นแล้วพี่น้องเนาะราคาเริ่มขึ้นเริ่มขยับนี่เบิ่งตัวนี้เป็นตัวอย่างพี่น้องตัวบ่ใหญ่สิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้อ่ะฟ้าวซื้อเอาถ้าอยากเอาไปเลี้ยงพี่น้องต่อรองได้สิบสี่ห้าร้อยต่อรองได้เนาะเพิ่นหมานไปแล้ว
น้อยบ่ห้องหลายค่ะบ่ผ่านหลาย
อ่ะ คนซื้อหลายหลาย บ่ผ่านหลายเพิ่นว่าต่อรองจังหน่อยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
จ้า ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
หกเก้าศูนย์สามค่ะ
หกเก้าศูนย์สามผู้ใดสนใจครับฝ่าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดพี่น้องแม่สาวหน่อยสิบสี่ห้าร้อยต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มอ่ะงามอยู่ขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามอยู่ในพี่น้องเพิ่นโตดีอยู่งามของเพิ่นอยู่อย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้มาครับ <laughs> ระบบเสียงใหม่ <laughs> ใหม่ล่าสุด <laughs> เพราะว่าลืมไมค์พี่น้องเอ้ยลืมไมค์อ่ะต้องขอโทษขออภัยถ้าเสียงบ่ชัดเจนจังไดเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิเอาไว้แค่นี้ก่อนขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ